สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ นะคะ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจ้า สิริกันดามาแล้วค่ะ มาพร้อมกับบรรยากาศที่สดชื่นยามเช้าทุกคน ข้างทุ่งนาค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนยางพาราเหมือนเดิมนะคะทุกคน เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่ง เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะพาไปเก็บเห็ดจ้า ทุกคน ตอนนี้เราจะไปเก็บเห็ด ฝนตก บรรยากาศยามเช้า มันไม่มีไฟฟ้านะเพื่อนๆ กำลังส่อง มันเป็นจั่งใด มันเน่าบ่ โอ้ มันหลายตัวนี้ ปะโถ แปลว่า ปะโถ โอ้ โอ้ ไปฝากอันตู้ถมเด้เนาะ พี่น้องเอ้ย ได้เก็บเห็ดละเด้อปีนี้ โอ้ สองดอกที่อัน
จุ่มหน่อยมัน
ตาโลเราเก็บไปอยู่ทางนั้น นุชเหลียวเห็น โอ้ มันสิเกิดอีกอยู่
คนจุ่มหน่อย
เด้ โอ้
ส่งไว้ผู้อื่นมาพ้อมันสิเอา
มันก็ใหญ่อุบาทว์เนาะ
โอ้ย
กินดอกเดียวก็บ่เบิดนะ
ฉันสิได้ว่าหนึ่งเฮ็ดส้มไป
โอ้ ปีกายนี้เฮาเห็นอยู่ไส แม่นหม่องนี้บ่หรือหม่องพุ้น
หม่องอยู่พุ้น ป่าปกไว้เนี่ย มาให้
โอ้ มันแตกแล้วตัวหั่น
แตก แต่มันแก่ มันเห็ดหยังบ่รู้นะ
เอ้า
นี่ ใหญ่เลยอะเนาะ พอดีดีจ้ะ
โอ้ ทางนี้ก็ออกแล้ว เมื่อวานนี้บ่ทันมี เด้ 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 เนี่ย แม่นอันเดียวกันนี่บ่
เออ อันเดียวกันนั่นล่ะ
โอ้ นี่ น้อยๆ โอ้ โอ้ย สิบ่ได้เมือบ้านวะนี่ <laughs> เอาเห็ดไปต้อน
โอเค
โอ้ กำลังสิขึ้น
ดอกนี้ คันว่าดอกมันแปลก ใหญ่ ที่มันสิเข้า
เอาดอกแก่ๆ นี่บ่ อู้ แต่ว่ามันอยู่ได้โดนเนาะ อู้ พุ้นน่ะเป็นน้อยๆ โอ้ ซั่วฮอดมื้อเฮาสิเมือ สิใหญ่ขึ้นอีกอยู่ โอ้ ดอกในพุ้นก็แก่เด้ เอาส่ำนี้ก่อน โอ้ ดอกเดียวก็กินบ่เบิดเด้อ กำลังนึ่งอยู่หั่นสองดอก ไปบัดนี้ เฮาไปเฮ็ดกับข้าว เนี่ย คิดว่าว่ะ <laughs> คิดว่าติ เอา หนูฝันว่าเราไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะทำก้อยเห็ดนะคะ หรือว่าซุปเห็ดบุ บ่ฮู้สูตรใดบุพี่น้อง กำลังซอยเห็ดอยู่ค่ะ เห็ดอันนี้นึ่งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ คือซอยเนื้อเห็ดลาบนี่ล่ะ ซอยเบิดบ่ มันจะไว้จ้ำแจ่ว นี่เป็นท่าบ่ บ่มีผักหยังใส่ ผักหอมผักหยัง เรียบร้อย ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงค่ะ ตอนนี้เราจะใส่ผงชูรสนะคะทุกคน ง่ายๆ เบสิก การเฮ็ดลาบ พริกป่นลงไป ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วลงไป ต่อไปก็เป็นน้ำปลา น้ำปลาลงไปจ้า เฮ็ดหยังนี่ เอ้า คนซะก่อนทุกคน เครื่องปรุงไม่ครบ เฮ็ดกับข้าวอยู่นามันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เราจะใส่มะนาวค่ะ ใส่บักนาวลงไป มะนาวสดๆ จากสวน เอามาแต่บ้าน มาแต่สวนหนองคายนะคะ คนๆๆ แล้วก็ซิมเบิ่งนะคะ คันรสชาติพอดีแล้วก็กินเลยจ้า บ่มีต้นหอม มาจ้าเพื่อนๆ ลาบเห็ดเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงบ่ครบ ซิมเบิ่งแล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่หอมทุกคน หอมสดก็บ่มี หอมแห้งก็บ่มี เอาใส่ ถุงอยู่ในหั่น โตโต โอ้ มันบ่เน่าเนาะ หลายมื้อแล้ว เนี่ยถุง โอ้ นี่สองดอกซ้อนกัน แก่พอแห้งแล้ว โอ้ พอดี ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านพี่น้อง เมื่อวานนี้เก็บเห็ดไปดอกหนึ่ง ไปเฮ็ดลาบ ตอนนี้เราจะเก็บกลับบ้านนะคะ เอาไปต้มอยู่บ้าน ไปนึ่งอยู่บ้านพี่น้อง โอ้โห เยอะมาก ถุงน้อยซ้ำบัดนี้ โอ้โห
เอามาขึ้นบ่ ขึ้น ขึ้นมา
เอามาที่เบิด ดอกนั้นเน่าบ่
ซุมนี่เฒ่าแล้ว นี่แม่น
บัดเฮาไปนึ่งมันก็ยุบลง นึ่งใส่ตู้เย็นไว้ ผู้เพิ่นอยาก ถ้าเพิ่น เพิ่นจะกินว่าอันนั้น คือเก่าแล้ว ขึ้นราแล้ว โอ้ อันนี้งาม
นึ่งโดน ต้มโดน
อันนั้นบ่แม่นแม่นบ่ อันนี้เหี่ยวแล้ว ดอกใหญ่คัก
โอ้ คาอยู่นี่ซะ ไม่ขายขึ้นหมดละ
<laughs> ทุกคน ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดพี่น้อง เหตุการณ์บ่คาดฝัน เห็ดเข้าถุงบ่ได้ เห็ดมันดอกใหญ่มากทุกคน อันนี้เป็นถุงเห็ดขมนะคะ สิเอาใส่นำกัน ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สิริกันดาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้สิริกันดานำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
ถุงใหญ่ๆ ว่า
ถุงใหญ่ๆ อันนั้นก็ใส่ข้าวแล้วดิ โอ้ เขาก็บ่เอาถุงอันที่ว่าถุงบักพริกหั้นเนาะ
นี่ถุง